สวัสดีนะครับ เบลล่าโกอินเตอร์เป็นเจ้าภาพทำกฐินไกลถึงญี่ปุ่น ก่อนหน้านี้นางเอกสาวเบลล่ารานีได้ชวนแฟนๆร่วมทำบุญใหญ่เป็นเจ้าภาพทอดกฐิน สร้างที่วัด นางโงย่าประเทศญี่ปุ่นหลายคนต่างลุ้นหนัก จะได้เห็นหวานใจยูชวินทำบุญร่วมทริปด้วยหรือเปล่า ล่าสุดมีภาพของสาวเบลล่าพร้อมด้วยคุณแม่และผู้จัดการส่วนตัวเดินทางไปร่วมทำบุญทอดกฐิน สามัคคี เพื่อเป็นปัจจัยซื้อที่ดินและปรับปรุงเสนาสนะ ณ วัดสยามพุทธาธิราช นางโงย่า ประเทศญี่ปุ่น ทางเราก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ